สนับสนุนโดย dtac TriNet 3 โครงข่ายอัจฉริยะที่มีแบนด์วิดต์กว้างที่สุด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเวลานานนับ 60 กว่าปีเลยนะคะที่บริษัทผลิตน้ำอัดลมรายใหญ่ที่สุดของโลกสัญชาติอเมริกันอย่างโคคาโคลาโคเนี่ยที่ไม่ได้เข้าไปทำธุรกิจในประเทศพม่านะคะเนื่องมาจากเรื่องของการที่รัฐบาลเผด็จการทหารนั้นเข้าปกครองประเทศในช่วงนั้นนะคะแต่ว่าล่าสุดมีข่าวมานะคะว่าทางโคคาโคล่านะคะได้เข้าไปทำธุรกิจในประเทศพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยมูลค่าการลงทุนต้องบอกว่าไม่น้อยเลยนะคะ200 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงระยะเวลา 5 ปีต่อไปจากนี้แต่ว่าเงินตรงนี้ที่เข้าไปลงทุนไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศพม่าเท่านั้นนะคะแต่ว่าจะยังเป็นการสร้างงานให้กับชาวพม่าไม่ต่ำกว่าหมื่นตำแหน่งอีกด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าในช่วงเมียงมองเมียนมากับ Biz Connect วันนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดในประเด็นนี้กันรวมถึงไปติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจในประเทศพม่ากันด้วยสักครู่เดียวค่ะ เอาละค่ะกลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของ Biz Connect กับช่วงเมียงมองเมียนมานะคะมาติดตามรายละเอียดการเข้าไปทำธุรกิจของบริษัทน้ำดำยักษ์ใหญ่ของโลกสัญชาติอเมริกันโคคาโคล่าโคนะคะว่าหลังจากที่ผ่านมานานกว่า 60 ปีที่ไม่ได้เข้าไปทำธุรกิจเนี่ยเขาเตรียมจะลงทุนอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็จะประสบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปติดตามกับคุณนุชไทยโชติช่วงกันเลยนะคะในช่วงเมียงมองเมียนมาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีคุณปุ้ยด้วยค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนุชไทยคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่โคคาโคล่าเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำธุรกิจในพม่านานเขาเรียกว่า60กว่าปีกันเลยทีเดียวตอนนี้เข้าไปเปิดเป็นบริษัทแล้วเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ก็ต้องถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าชาวพม่าจะไม่ได้กินโคคาโคล่าซะทีเดียวนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำเข้าโคคาโคล่าโดยวิธีการอื่นเหมือนกันนะคะก็คือมีการนำเข้ามาจากประเทศข้างเคียงนี่แหละค่ะนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าได้เข้าไปที่จะผลิตนะคะบรรจุขวดในพม่าอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งโลกนะคะเหลืออีกเพียงแค่2ประเทศเท่านั้นที่โคคาโคล่ายังไม่ได้เข้าไปนะคะก็คือเกาหลีเหนือกับคิวบานะคะคือยังไม่ได้เข้าไปขายอย่างถูกกฎหมายจริงจังนะคะแต่
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อือหือ ค่ะ นั่นก็คือ อื้อฮือ ค่ะก็คือส่วนใหญ่ก็คือเป็นการส่งผ่านประเทศที่ 3 เข้าไปนั่นเองอย่างพม่าก่อนหน้านี้เองก็คือเป็นการส่งผ่านไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเองก็ดี
ใช่ค่ะ
หรือว่าประเทศไทยก่อนที่จะเข้าไปถึงพม่าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยราคามูลค่าของเครื่องดื่มน้ำอัดลมพวกนี้ก็อาจจะสูงขึ้นหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่เข้าไปลงทุนทำธุรกิจในพม่าแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าต่อไปชาวพม่าก็จะได้ดื่มน้ำอัดลมน้ำโค้กเนี่ยในราคาที่ถูกลง
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีการที่จะบรรจุขวดนะคะโคคาโคล่าที่ประเทศพม่าแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
โดยโรงงานเนี่ยก็ตั้งอยู่นอกเมืองย่างกุ้งนั่นเองนะคะแล้วก็โคคาโคล่าเองก็เตรียมที่จะวางแผนลงทุนนะคะในพม่าเนี่ยใช้เงินนะคะ
ค่ะ
6,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ นับต่อจากนี้ไปค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาที่สำคัญของบริษัทจากสหรัฐจริงๆนะคะเพราะว่าโคคาโคล่าเนี่ยก็คือถือว่าเป็นบริษัทใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นบริษัทสหรัฐบริษัทแรกๆเลยนะคะที่ได้รับใบอนุญาตการลงทุนจากรัฐบาลพม่าตามกฎหมายการลงทุนจากต่างประเทศฉบับใหม่
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นบริษัทแรกๆเลยที่ได้รับอนุญาตให้ไปลงทุนในพม่าอย่างเต็มตัวค่ะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็
แล้วอย่างทางด้านของบริษัทคู่แข่งล่ะคะเป๊ปซี่เองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เข้าไปแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เข้าไปแล้วก็เหมือนจะไม่ได้ถอนออกมาตั้งแต่แรกด้วย
อืม
คือของโค้กเนี่ยพอเขาเข้าไปปุ๊บถอนออกมาตอนที่รัฐบาลทหารของพม่าเนี่ยมีการปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างรุนแรงในเหตุการณ์
อืม ถอนออกมาเลย อืมค่ะ
8888 ก็คือเมื่อปี 1988 นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป๊ปซี่ก็ยังไม่ถึงกับถอนออกมาซะทีเดียวนะคะ แต่ต่อมาก็ค่อยๆถอนออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้ในพม่าเองก็มีเครื่องดื่มน้ำดำเป็นของตัวเองเหมือนกัน จากการที่เป๊ปซี่นั้นขายกิจการของตัวเองออกไปนะคะ
อืม
ในพม่าเนี่ยเขาก็มีน้ำดื่มนะคะ
ค่ะ
น้ำดำนะคะ ยี่ห้อ Star Cola เหมือนกัน
ก็คือเป็นของพม่าเลย
เป็นของพม่าเลยหลังจากที่เป๊ปซี่นั้นถอนตัวออกไปก็คือมี partner ที่เป็นชาวพม่าเป็นธุรกิจของพม่าเองเนี่ยก็เลยเปลี่ยนแบรนด์ใหม่ซะเลยกลายเป็น
ขายให้ไปอืม อืม ค่ะ
Star Cola นะคะ
อืมต่อไปนี้ชาวพม่าก็จะได้ดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมเบอร์หนึ่งของโลกโค้กที่จะมีเขาเรียกว่าเป็นสลากที่ติดเป็นภาษาพม่าด้วย
ค่ะ ใช่ที่ผ่านมาจะเป็นภาษาของบ้านเรานะคะอาจจะมีเข้าไปเหมือนกันนะคะและโค้กเขาก็บอกนะคะว่าการที่โค้กเนี่ยเข้าไปลงทุนในประเทศพม่านะคะก็จะเป็นการสร้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ ค่ะ
22,000 กว่าตำแหน่งเลยนะคะคืออาจจะไม่ได้ตรงสายงานการผลิตโดยตรงแต่ว่ามันจะเชื่อมต่อไปเป็นลูกโซ่เนี่ยนะคะกระบวนการผลิตการส่งการขายต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ อืม อืม
รวมแล้วเป็นการสร้างงานให้กับคนพม่าด้วยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ทางด้านของ Coca-Cola เองก็ตั้งเป้าไว้ด้วยว่าในระยะเวลาสัก6เดือนต่อไปจากนี้เนี่ยเขาจะพยายามที่จะขยายโค้กให้เข้าถึงร้านค้าทั่วๆไปได้อย่างต่ำๆก็คือ100,000ร้านค้าทั่วประเทศเพราะว่าจะได้เป็นการกระจายสินค้าให้สามารถเข้าถึงชาวบ้านที่เป็นรากหญ้าจริงๆได้ด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยผลิตแต่เฉพาะโค้ก
อืม
ในขวดที่เป็นพลาสติกนะคะแต่ว่าต่อไปก็จะค่อยๆขยายกำลังการผลิตเป็นแบบขวดแก้วนะคะแล้วก็ในที่สุดก็จะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม อ๋อก็จะค่อยๆทยอยผลิตเป็นรูปแบบ
ค่ะ
ค่อยๆไปค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากทางด้านของโคคาโคล่าเองนะคะได้ข่าวว่าแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Unilever ก็เตรียมจะเข้าไปลงทุนในพม่าด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะก็เตรียมที่จะเริ่มผลิตสินค้าในพม่าแล้วเหมือนกันในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะนั่นก็คือ
อืม ค่ะ อืม
Unilever นั่นเองนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายยักษ์ใหญ่อันดับ2 ของโลกเลยทีเดียวนะคะจากอังกฤษแล้วก็เนเธอร์แลนด์นั่นเองนะคะแล้วก็เขาก็มองแล้วนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนพม่าเนี่ยนะคะกำลังจะมีกำลังซื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะคือปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
กำลังซื้อนะคะสินค้าประเภทเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยนะคะคนที่จะสามารถซื้อแบบสินค้าของ Unilever ทั่วไปได้เนี่ยก็มีกำลังซื้ออยู่ประมาณ 19 ล้านคนแต่ว่าในอีกประมาณ
อืม
17 ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ขออภัยนะคะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ล้านคนแต่ว่าอีก
ค่ะ
17 ปีข้างหน้ามันก็จะเพิ่มเป็น 19 ล้านคนฉะนั้นก็ทำให้การใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง
อืม
3 เท่าด้วยกันนะคะ Unilever ก็เลยต้องรีบเข้าไปลงทุนตอนนี้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะเริ่มผลิตเอาแบบง่ายๆก่อนก็คือผงปรุงอาหารภายใต้แบรนด์คนออันนี้จะเป็น
อืม ค่ะ อืม
สินค้าประเภทแรกๆเลยนะคะที่ผลิตจากพม่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็ในระยะยาวนะคะก็มีแผนการลงทุนมากถึง
ค่ะ ค่ะ
20,000 ล้านบาทในพม่าในช่วง 10 ปีข้างหน้าค่ะก็ต้องถือว่าทั้ง
อืม
Unilever แล้วก็โค้กนะคะพอประกาศออกมาแบบนี้ต้องถือว่าเป็น 2 บริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่ที่สุดจริงๆที่ประกาศแผนการลงทุนขนาดยักษ์ในพม่าในช่วงเวลาอีกสัก
ค่ะ
5-10 ปีข้างหน้าค่ะ
อืมแล้วก็เม็ดเงินในการลงทุนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยเลยนะอย่างทางด้านของ
ใช่ค่ะ
Coca-Cola เองนะคะเม็ดเงินที่จะเข้าไปลงทุนในระยะเวลา5ปีต่อไปจากนี้ก็คือไม่ต่ำกว่า6,000ล้านดอลลาร์6,000ล้านบาทส่วน Unilever เอง10ปีต่อไปจากนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้าน
อืม ค่ะ อืม
อืมมูลค่านี่ค่อนข้างสูงทีเดียว
ใช่แล้วก็เช่นเดียวกับคล้ายๆกับโค้กนะคะก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าของ Unilever เองก็แพร่เข้าไปสู่ครัวเรือนของพม่าไปบ้างแล้วแหละก็คือการนำเข้าจากประเทศที่3นะคะ
อืม ค่ะ
ค่อยๆทยอยเข้าไปแต่ว่าต่อจากนี้ก็จะเริ่มผลิตที่นั่นแล้วล่ะค่ะ
อือฮึก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับทั้ง2บริษัทนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้ง2บริษัทเองก็เคยมีการส่งเข้าไปแล้วแต่ว่าเป็นการผ่านประเทศที่3เข้าไปก็จะทำให้ชาวพม่าเนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้นชินกับสินค้าอุปโภคบริโภคของทั้ง2บริษัทนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมอยู่แล้ว ใช่ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าขายได้อย่างเหมือนถูกกฎหมายจริงๆจังๆค่ะ
อืม อืม ค่ะเอาละค่ะไปดูกันที่เรื่องราวของการเข้าไปท่องเที่ยวกันบ้างดิฉันได้ข่าวมาคุณนวไทยคะการ
ค่ะ
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่หรือว่ารัฐอาระกันเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยสงบลง
อืม
นั่นก็เลยทำให้ทางการพม่าเองเนี่ยไม่อนุญาตให้ชาวท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเข้าไปท่องเที่ยวในรัฐยะไข่
ค่ะ
แต่แว่วๆมานะคะว่าเรื่องของที่พักในรัฐยะไข่กลับเต็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาเหตุเป็นเพราะอะไรคะคุณฤทัย
บอกว่า โรงแรมก็เต็มนะคะค่าที่พักก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะห้องพักไม่พอเลยนะคะ
อืม ค่ะ มันจะเป็นไปได้ไงในเมื่อนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปดิฉันอยากจะเข้าไปยังไม่สามารถเข้าไปได้เลยตอนนี้
<chuckles> คือ อืม นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีเลยเพราะว่าความขัดแย้งใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่ามีบรรดา
ใช่ค่ะ
NGO ต่างชาตินะคะเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
ผู้ประสบความเดือดร้อนจากสงครามกลางเมืองตรงนี้เป็นจำนวนมากนะคะเขาบอกว่ามีมากถึง
ค่ะ
20 กว่าองค์กรเลยแล้วก็แต่ละองค์กรเนี่ยก็ส่งไปอาจจะองค์กรละประมาณ
ค่ะ
10 กว่าคน
ค่ะ
นะคะกลายเป็นรวมแล้วเนี่ยมีชาวต่างชาติอยู่อาจจะมากกว่า 200 คนเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของสถานทูตนะคะ
อืม ค่ะ
และผู้สื่อข่าวก็เยอะนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลพม่าเองที่อาจจะถูกส่งมาจากเนปิดอร์นะคะให้เข้ามาดูแลพื้นที่ในรัฐยะไข่ก็มากขึ้นเรื่อยๆทำให้ตอนนี้เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
โรงแรมนะคะก็เต็มค่าห้องพักก็สูงขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต่างชาติเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่ค่อนข้างระยะยาวแล้วก็องค์กรก็จ่ายให้ฉะนั้นเนี่ยเขามีกำลังที่จะจ่ายค่ะนะคะ
อืม ค่ะ
คือองค์กรต่างชาติเหล่านั้นก็พร้อมที่จะจ่ายให้พนักงานเนี่ยอยู่ในที่ที่ มีได้มาตรฐานหน่อยนะคะทำงานจะได้ไม่ลำบากมากนะคะแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ <chuckles> ก็ต้องเน้นความปลอดภัยกันนิดหนึ่งด้วยสำหรับเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
NGO รวมถึงองค์กรที่เป็นระดับโลกแบบนี้เพราะว่าเขาต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่าเพราะว่าก็ยังไม่ค่อยสงบเท่าไรด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าอีกธุรกิจหนึ่งนะคะที่ได้รับผลดีมากเลยจากเหตุความขัดแย้งก็คือบรรดาบริการรถรับส่งที่แต่ก่อนเนี่ยเคยรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าเมื่อมันไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วปรากฏว่าได้ผลดีมากกว่าอีกก็คือ
ค่ะ นั่นก็คือ ค่ะ
บรรดา NGO ต่างชาตินะคะเจ้าหน้าที่สถานทูตนักข่าวก็จะจ้างบริการรถตู้รถตุ๊กตุ๊กรถแท็กซี่เหล่านี้เนี่ยในการที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเขาบอกไม่พอเลยื
ค่ะ อืม อืม อ ม
นะคะ
ก็เลยทำให้คือดูเหมือนกับว่าจะไม่เป็นผลดีเท่าไรกับการไม่ให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปในรัฐยะไข่แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลดีเหมือนกันสำหรับ
อืม ค่ะ
NGO ที่เข้าไปทำงานในรัฐยะไข่ที่จะได้รับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วก็บอกว่าคนท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้มีงานทำเพิ่มเข้าไปอีกนะคะตามร้านอาหารต่างๆหรือว่าแม้แต่เป็นคนขับรถคนทำความสะอาดรวมไปถึงล่ามนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ล่ามภาษาพม่าให้กับ NGO ต่างชาติก็เป็นที่ต้องการค่ะ
อืมเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศพม่าที่น่าสนใจนะคะวันนี้ดิฉันพาไปที่ตลาดกีบหมูกันบ้างคุณฤทัยเคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ อา เคยได้ยิน
ตลาดกีบหมูเป็นหนึ่งในตลาดนัดแรงงานที่มีแรงงานอยู่มากที่สุดในประเทศไทยนะคะดิฉันไปพูดคุยกับแรงงานส่วนหนึ่งมาเขาบอกว่าตอนเช้าๆเวลาสักตีสี่ตีห้า
ค่ะ
6 โมงเนี่ยจะมีแรงงานมากถึง50,000คน
ค่ะอืม โอ้โฮค่ะ
เป็นแรงงานไร้ฝีมือ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าแรงงานไร้ฝีมือตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดเสรีแรงงานในประชาคมอาเซียนที่กำลังจะมีขึ้นในปี
ค่ะ
2558 นี้ แต่ก็ต้องยอมรับอีกเช่นเดียวกันนะคะว่าแต่ละวันแต่ละปีเนี่ยก็จะมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทย มาใช้แรงงานในไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยจากมาตรการค่าแรงขั้นต่ำที่ไม่น้อยกว่า 300 บาทนะคะ แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อแรงงานชาวไทยไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กันเลยค่ะ
ภาพของเหล่าแรงงานที่หอบหิ้วอุปกรณ์ตามที่ถนัดบริเวณเคหะกีบหมูในเขตรามอินทราวิ่งกรูเข้าไปหารถของซัพพลายเออร์ที่มาจัดหาแรงงานเป็นภาพที่เห็นกันจนชินตาแล้วสำหรับคนในพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงเช้าที่จะมีแรงงานทั้งชาวไทยและแรงงานต่างด้าวในบริเวณนี้มากกว่า 50,000 ชีวิตต่างมาจับจองพื้นที่ริมสองฝั่งถนนเพื่อรอซัพพลายเออร์หรือผู้จัดหาแรงงานไปส่งให้กับนายจ้าง วิถีชีวิตที่ดำเนินเช่นนี้มานานนับ10 ปีกับแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นทุกๆวันโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวทั้งชาวเขมรพม่าหรือชาวลาวที่เข้ามาขุดทองในประเทศไทยเพราะค่าจ้างต่อวันของแรงงานเหล่านี้สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทของรัฐบาล
เคหะกิบหมูค่ะถือว่าเป็นตลาดแรงงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะในช่วงเช้าตรู่ของวันค่ะจะมีแรงงานทั้งที่เป็นแรงงานชาวไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวนะคะเข้ามารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ยาวไปตลอดทั้งเส้นเลยนะคะนับหมื่นคนเลยค่ะซึ่งเท่าที่ได้มีการพูดคุยกับเหล่าแรงงานทั้งหลายนะคะพวกเขาก็บอกว่าในช่วงนี้ถ้าหากเปรียบเทียบกับเมื่อหลายๆปีก่อนมีแรงงานเพิ่มขึ้นอย่างมากและแน่นอนค่ะเมื่อมีการเพิ่มขึ้นของแรงงานก็จะส่งผลกระทบต่อแรงงานบางส่วนที่อาจจะไม่ได้งานทำก็ได้ค่ะ
9 โมงกว่าของทุกวันตลาดแรงงานที่นี่จะเริ่มวายแล้วค่ะเพราะพวกเขาจะมารอกันตั้งแต่เช้ามืดและที่หลงเหลือยังไม่ได้รับว่าจ้างส่วนใหญ่นั้นกลับกลายเป็นแรงงานชาวไทยค่ะซึ่งคุณบุญช่วยแรงงานที่มาจากภาคกลางและทำงานที่นี่มานานกว่า 5 ปีบอกว่าสมัยก่อนหางานง่ายกว่านี้มากแต่เมื่อมีแรงงานต่างด้าวเข้ามามากขึ้นในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาก็หางานยากขึ้นด้วยเพราะแรงงานต่างด้าวจะมีค่าแรงที่ต่ำกว่าหรืออาจจะเท่ากันแต่พวกเขาขยันและอดทนมากกว่า
ทุกวันนี้แรงงานต่างด้าวเข้ามาเยอะมากกระทบเราไหมคะ
ก็กระทบกระเทือนมากครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็ค่าแรงเขาค่าแรงบางทีก็เท่ากันนะบางทีก็ แบบว่าเขาก็เป็นงานนะเราก็เป็นงานแต่ว่าบางที ฝีมือบางทีก็อาจไม่เท่ากันแล้วก็ค่าแรงเขาก็ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับครับ
นี้
แม้แรงงานต่างด้าวจะมีราคาค่าแรงที่ถูกกว่าและไม่เกี่ยงงาน แต่ซัพพลายเออร์จำนวนไม่น้อยก็ยังมองว่าอาจเกิดปัญหาตามมาได้ จึงเลือกที่จะจ่ายค่าจ้างแพงกว่าเพื่อจ้างแรงงานไทย
พี่สมศักดิ์เป็นผู้รับเหมา
ครับ
ที่มารับแรงงานจากที่นี่ไปวันนี้จะไปที่ไหนอะคะ
อือฮึ ครับ ก็บางบัวทองฮะ
บางบัวทองไปก่อสร้างเหรอคะ
ครับผม
แล้วเวลาเรามารับแรงงานเนี่ยเราต้องมีเกณฑ์ในการคัดเลือกไหมคะหรือว่าเรามาเจรจาใครได้ก็เอาไปเลยใครถูกก็เอาอะไร
เอาไม่ ต้องมีฮะก็คือมีลูกน้องเก่าๆอยู่ที่ว่าเราเคยใช้งานกันอยู่เงี้ย ก็พอมารับนี่ก่อนจะมารับบางทีเราก็โทรบอกก่อนหรือว่าโทรล่วงหน้าประมาณสัก อย่างวันนี้มารับตอนเช้าเนี่ยพรุ่งนี้เราต้องบอกแล้วว่าเออหาช่างนี้ช่างนี้ให้พี่นะสัก สองคนสามคนห้าคนแล้วแต่ปริมาณคนที่เราจะใช้นะฮะ
แล้วส่วนใหญ่เวลาจ้างนี่คือจะจ้างเป็นแรงงานไทยหรือว่าแรงงานต่างด้าวหรือว่าใครก็ได้
ไทยครับไทยครับแต่ต่างด้าวไม่ได้เลย
ทำไมอะคะ
เพราะถ้าขึ้นรถไปแล้วมีปัญหาแน่นอนแล้วเคยเราเจอตำรวจอะไรเนี่ยมีปัญหา
เหรอ
แม้แรงงานเหล่านี้จะได้ค่าจ้างที่สูงกว่าอัตราค่าแรงขั้นต่ำตามที่รัฐบาลกำหนด คือราว 500 บาทต่อวันสำหรับผู้หญิง ส่วนผู้ชายหรือแรงงานฝีมือก็จะมีค่าจ้างที่สูงขึ้นไปอีก แต่พวกเขาไม่มีสวัสดิการหรือประกันสังคมใดๆรองรับ ที่สามารถใช้ได้มีเพียงบัตร 30 บาทเท่านั้น ดังนั้นความขยันและความอดทน คือสิ่งที่พวกเขาเหล่าแรงงานรายวันขาดไม่ได้ เพราะยิ่งการแข่งขันที่สูงขึ้น และการที่ต้องรับผิดชอบตัวเอง เพราะหากวันไหนไม่มีงานทำวันนั้นก็จะไม่มีรายได้ทางใดทั้งสิ้น
ลางเที่ยก็ได้เถ้าแก่ประจำเขาเจ้าก็ได้ไปตลอดจั่งซี้ก็คุ้มอยู่นะ เราก็หาไปเรื่อยเรื่อยลางเที่ยเราก็ได้เฮ็ดเป็นเดือน
จ้ะ
เป็น9มื้อ10มื้ออิหยังไปจั่งซี้แหม นั่นล่ะก็มันก็คุ้มอยู่ แต่ก็เลยมาเฮ็ดจั่งซี้คันสิไปบริษัทจั่งซี้มันก็รอเงินออกแบบว่า อย่างละวันที่20วันที่5เงินจั่งออกจั่งซี้มันช้าแต่เรามาอยู่จั่งซี้ตกมั่งได้ทำมั่งก็ยังดีนะ
จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับความ
เออ
มันก็ขึ้นกับความขยันของเราเนาะขยันออกมา
เออมันก็ขึ้นกับความขยันของเราล่ะขยันออกมา
เถ้าแก่เห็นแววจั่งซี้ก็เขาก็จ้างเราต่อ
เออ นั่นล่ะ ลางเที่ยเขาก็จ้างเราไปเป็นเดือน เป็น 2 เดือนพู้นล่ะ
บ่
ลางเที่ยเขาหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้เราก็ออกมาหางานก่อน
จ้ะ
ไปก็ช่องไปจั่งซี้นะ
จ้ะ
นี่ล่ะก็มันก็บ่นี่ปานใดมันก็พอได้ไปอยู่ ก็ได้ไปมั่งบ่ได้ไปมั่งเราก็อยู่ได้อยู่ดีกว่าเฮ็ดบริษัทนะถ้าเฮ็ดบริษัทก็เที่ยสิรอเงินออกเนาะ <laughs> เทิงค่าแรงก็ถูกเนาะ
จ้ะ
การเปิดเสรีแรงงานอาเซียนในปี 2558 แม้จะไม่เกี่ยวข้องกับเหล่าแรงงานไร้ฝีมือ แต่ทุกวันนี้ไทยเราถือเป็นเหมืองทองคำชั้นดี ที่แรงงานเพื่อนบ้านจะลักลอบเข้ามา และแน่นอนค่ะ ในอนาคตก็จะยังคงเพิ่มสูงขึ้นอีก ซึ่งก็จะกระทบกับแรงงานบ้านเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ พัฒจินตนกุล เนชั่นทีวี รายงาน
อืมนี่
นี่เป็นภาพของตลาดกีบหมูนะคะที่มีแรงงานทั้งไทยแล้วก็เทศเนี่ยมากทีเดียว
ค่ะ โอ้โฮอันนี้คือช่วงสายๆแล้วใช่ไหมคะถึงได้เหลือแต่แรงงานไทยอะ
นี่ช่วงสายแล้ว ช่วงสายแล้วค่ะใช่ค่ะตอนนั้นดิฉันไปประมาณสัก9โมงเศษๆเหลือแต่แรงงานไทยแรงงานต่างด้าวเนี่ยถูกจ้างไปเกือบหมดแล้วด้วยเหตุผลที่ดิฉันเข้าไปพูดคุยกับแรงงานไทยนะคะเขาก็บอกว่าคือค่าแรงต่างด้าวเนี่ยจะถูกกว่าแม้ว่าจะถูกกว่ากันไม่มากแต่เนื่องจากว่าพวกต่างชาติเนี่ยเขาจะขยันกว่าแล้วเขาจะมีความอดทนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้บรรดาซัปพลายเออร์เนี่ยก็บางเจ้าก็จะเลือกแรงงานต่างด้าวเพราะว่ามีราคาถูกกว่านั่นเอง
อืม
แต่ว่าซัพพลายเออร์ที่ดิฉันได้พูดคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งมันเกิดปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าตำรวจเข้ามาตรวจค้นเนี่ยแล้วพบว่ามีการจ้างแรงงานต่างด้าวก็โดนด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เลือกต่างด้าวเลยจะเลือกคนไทยอย่างเดียว
อืม ค่ะ อาโอ้อันนี้คืออยู่ที่แถวๆรามอินทราใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้วค่ะแถวๆแฟชั่นไอแลนด์ตรงนั้น
โอ้โฮ คือถ้าเกิดไปตอนเช้าตอนสักตี4ตี5 นี่คือ
เขาบอกว่าติดกว่าสุขุมวิทอีกค่ะ
อื้อฮือค่ะ
เป็นถนนที่ติดที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าแรงงานเนี่ยหลายหมื่นคนที่ไปรวมตัวอยู่ตรงนั้น
โอ้โฮ ค่ะ
เป็นตลาดแรงงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วด้วย
อืม ค่ะ
อืม
อา
เอาล่ะ ดูจากเรื่องของแรงงานในบ้านเรากันไปแล้วนะคะ ไปที่พม่ากันต่อ ไปที่พม่ากันต่อ
ค่ะ
สิ้นปีนี้นะคะ ก็จะมีการแข่งขันซีเกมส์ซึ่งพม่าเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้ แต่ดูเหมือนกับว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันว่าพม่าเนี่ยจะมีการถอดการแข่งขันกีฬาบางประเภทออก
ใช่ค่ะ
จะมีการใส่การแข่งขันกีฬาบางประเภทเข้าไป
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ประเทศบางประเทศในอาเซียนของเราไม่พอใจอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ อืม บางประเทศไม่พอใจนะคะอย่างเช่นฟิลิปปินส์ค่ะที่ก็บอกว่าปีนี้เนี่ยจะส่งนักกีฬาไปน้อยหน่อยนะคะกว่าปีก่อนที่อาจจะส่งไปประมาณสัก500กว่าคนแต่ว่าปีนี้เนี่ยกะจะส่งไปแค่30-50อาจจะเป็นการขู่กันเบื้องต้นก็เป็นได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 10กว่าเท่า
ใช่ค่ะเพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าทางรัฐบาลพม่าเองเนี่ยจะมีการยกเอากีฬาบางประเภทที่เป็นกีฬาสากลนั้นออกไปนะคะอย่างเช่นยิมนาสติกหรือว่าเทนนิสนะคะแต่ว่าอาจจะใส่กีฬาบางประเภทที่เป็นกีฬาท้องถิ่นนะคะอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ชินโลนนะคะเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่มีในพม่าเนี่ยกว่า
ค่ะ
1,500 ปีมาแล้วอย่างเช่นในภาพที่เห็นแบบนี้นะคะ
อันนี้คือชินโลนเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างการ
โอ้โฮ
ส่งลูกบอลไปมานะคะกับการเต้นรำด้วยผสมผสานระหว่างกีฬากับการเต้นรำนะคะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูดีๆนะคะถ้าดูกติกาเนี่ยจะไม่ใช่กีฬาที่วัด แพ้ใครแพ้ใครชนะนะคะคือไม่มีทีมฝั่งตรงข้ามแต่เป็นการส่งลูกบอลกันไปมาแล้วก็ดูลีลาการจับบอลการเตะบอลนะคะ
ค่ะ อืม
ที่เขาบอกว่ามันจะไม่ได้วัดว่าใครแพ้ใครชนะ
โอ้โฮ แล้วอย่างงี้ประเทศที่ไม่ได้มีการฝึกหรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมฟิลิปปินส์เองถึงได้โมโหกับการที่พม่าเองนะคะจะเพิ่มกีฬาชนิดนี้เขาเรียกอะไรนะคะชินโลน
นะคะ อืม ค่ะ <chuckles> อืม ชินโลนแต่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะไม่เห็นด้วยเสียทีเดียวนะคะประเทศใหญ่ๆอย่างสิงคโปร์ค่ะเขาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรถ้าเกิดหากว่าพม่านั้นจะมีการบวกกีฬาท้องถิ่นไปด้วย
อืม
เพื่อที่ว่าจะเป็นการอนุรักษ์กีฬาประเภทนั้นๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ก็คงจะต้องดูเอาว่าในท้ายที่สุดแล้วจะมีกีฬาอะไรบ้างนะคะที่จะถูกหยิบออกไปหรือว่าเพิ่มใส่เข้ามาค่ะ
อะ ค่ะ อืมแต่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่ามีการถอนกีฬาบางประเภทออกหรือว่าใส่กีฬาบางประเภทที่หลายๆประเทศไม่ถนัดเข้ามาแต่ว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสำคัญที่จะเป็นการกระชับมิตรความสัมพันธ์ในชาติสมาชิกอาเซียน10ประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่าถอนนักกีฬาออกไปเลยมีอะไรก็ใส่ๆเข้ามาเถอะแพ้ชนะไม่สำคัญแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ณจุดนี้เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของ
ค่ะ
Biz Connect กับช่วงเมียงมองเมียนมาแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมยังเข้ามาติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะผ่านทาง2ช่องทางขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect ค่ะส่วนวันนี้คุณนุชไทยและดิฉันภัทรรวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ